บอกเลยดอกบัวเนาะเนี่ยเอาไว้ปกาให้ปลาดีเนาะดอกบัวเป็นเนี่ยคาเมราแมนกันที่ตาพุย ดอกบัวปกท่อให้ปลาดีล่อล่อล่อดอกบัว ขอกว่าดอเนาะ บื้อกันนะตลบขอได้เอาไปเตะเชคโลเนาะดอกบัวตลบ
อ๋อเตชิกโลเนาะ apa gimana?
โอเค Let's go.
Let's go, let's go. ตุ้งเน่งตุ้งเน่งตุ้งเน่ง
เบียดีเชื่อนี่ไง
<laughs> เว้ยอ่ะ
บักคอก็ไม่หลักโลเลยก่อนนะ
อ๋อเออ
อุ้ย คอก็ไม่หลักโล
เออโอ้เด้อ เออจะได้เงี้ยสู้เอ๊ะอ่ะ
เนี่ยสู้เราเรื่องอยู่ไปคนที่ซ่า
เอช เค โอ กุจิตาโอ
แล้วเราชิคๆกัน
อะไรโอ้โอ้ จะได้แกกุจิตาโอ้โอ้ปรีว่ะ
เดี๋ยวโดเล เวนนี่โลเลยโอ้วิญญาณมาอะไรกัน
อ๋อเออ
ดับเบิลกว่ากูจะซาด้วยเนาะ มันก็ได้จื้อเนาะ
<laughs> อ่าโดนไม่จืดเลยสิ
เพื่อเพื่อชิค โดได้
อ่ะปวดปรีว่ะ เออเนี่ย
โอ้มอัพมาลาไต
ไม่เตียวโซตายบ้าปุ๊เลย
อ๋อคือว่าแมวทีวีพีเลย หากเราเบื่อปูบุยพีที่เนาะว่าปคอเราไม่หลักเราทอลตาลุละ ชื่อสายก็
ปิดตรง
เราเบื่อที่เบื่อทีได้เจดอลี่เนาะ ที่เบื่อทีได้เจดอลี่ ที่สาพีที่สาพีแต่ว่า โอ้เลย แต่ใช้ฮิปูมารับแล้วลีเนาะ
เลยเลย
แล้วก็หาลูกเวนเนาะ
มาฮัลโหลไปใหญ่มือแล้วไม่ไม่ไม่ปูเด้อ ฮัลโหลไปมือบ้า
หาลูกเวนแล้วปะปูเนาะ
อ่ะกว่าปูนี่มือเตอหลังกว่าเด้อกว่ากว่าเด้อ เวลาเวลาอ่ะวันนี้สแค่ปูแต่คือมือเบ้อ
อ๋อคือมือปะ คือมือปะเราเบื่อได้ไว้ให้ก็จะแควท่อแล้วก็เจอนี่ เพราะว่าคือมือปะยะ แก let's go เราเบื่อ Let's go let's go พอก็ที่บัวนะเราเบื่อก็ท่อแล้วก็เจอปะนะ จบแค่มปลายไม่ได้เรียนสู
เอ้ยเอ้ย
ง
ถ้าเราลบเพลงแบบนี้มันมีลิขสิทธิ์ไหม
ท่อนเดียว
หาว่ามาใครนะฮะ
ไม่เป็นไร
อ๋ออ๋อ
แต่กืดพลอบ้านน้องมีป่ะ
<laughs>
ไม่มาก็เตอร์ดอเพลอร์โดนที่โดนที่
อ๋อนี่วะเนาะอ๋อไม่แค่
อืม
สามวินาทีห้าวินาทีบ้านเรามีเนาะ
อืม
อ๋อโอเค
แค่ปลาลอดีดอดอเพื่อนเนี่ยว่าปลาลอดีว่าเลิกออกมาปกแหกว่าเอาไว้ แหกว่าเลิกอ
ก็เราไม่นี่เดี๋ยวตีว่าเต้าเนาะ
อืมโอเค
เดี๋ยวเต้า
เตียวคือ แต่ดีบ้าให้ก็ดอเพื่อน ว่าบ้าเจ็บบ้าเจ็บบ้าบ้าวะ
บ้าบ้าเลยบ้าเนาะ
อืม
บ้าเลยบ้าบ้าเมีย
อืม
บ้าบ้าท่านบ้านนี่เลย มีมีบ้าอะโอเคมีบ้าบ้า บ้านั่นเลย ปกติหรอ
บ้าก็เลยตามเมียวมันเนาะเราเพื่อน ใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
ที่บัวที่เราเจลี่เราเพื่อนไม่อยู่เนี่ยเลยอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเรา เลยก็แค่ก็ได้ที่โดดิ นี่เนาะเราเพื่อนปลาลอดคาเลยเนาะ เออ ปลาลอดเล่นเนาะเราเพื่อน ค่ะ โอ้เราเพื่อนก็เลิกคือด้วยคือแกกลุ่มด้วยเลยเนาะ กี่มะ เที่ย
โอ้ยบ้าดู
<laughs> มันเป็นเหตุอะไรไม่รู้ครับพี่น้อง
แกยออนนี่ไม่ใช่
สิญญาวันนะ แกกลุ่มดิละเหี่ยอยู่
ผมอยากออนออนเนี่ยออนนี่ว่าเดี๋ยวเพื่อสิ ออนเนี่ย
สิญญาจีบันดะ เยกละกุเลยยบะ โอ้แล้วเพื่อน ผมก็ล้อหล่อไรอ่ะ นั่นคือปลาละพิคันเลย เอาบุเคเลย เลยโอ้ย
โอ้โอ้คือเป็นอะไรเนาะ
อืมเล่นเนี่ยโอ้เป็นยังไง
เออเออเธอเป็นไปเนี่ย
แล้วไปเราเพื่อปลาละพิคัน ปลาดิพิคาย สักเปบ้าจืดเราเพื่อว่า
เรามาเบื่อเบื่อ
อืมมาเบื่อเบื่อ อืม ไปเฮียพี่เราดับเว้ย ให้ออดไป
အခိုင်ချရဒီခါစေ
อืม ไม่ปะเลยฮะ
အော်လည်းပါဟော
เลย
อ๋อเซไปเลยเหรอเซ อ๋อ
แล้วเลยจะละไม่ปลาวะหรอ
ที่นี่น่ะ
เดี๋ยวว่าอะไร
<laughs> กูแล้วนะเซ
แต่ดีดดีดเยอะเลย
อาจจะบ้าก็ไปยังไง
บ้าก็บ้าก็เยอะบ้า ยาบ้าเยอะบ้าแต่บุ้ย ให้ปัดเล่นลงมาจ้ะ เออต้องจัดแล้วเลย โอ้คือปะบ้านนะพูดเลยป่ะตะพูด
<laughs> เนี่ยเซเขาปีเนาะ
อืมเออ
เซ นั่นเลยတော့ပူပူတော့
เอาไป
อ๋อเออ
เขาละเจ๊ ดอลมก็โลโอ้คุยค่ะ แต่เลยก็ทอดดอกนะชี้ค่ะตะพูด
วันไหน โอเค
เราเว้ยเอาไว้ปลาเราบดีละจ้อเลยเนาะ ปลาดีว่าฮักกิลอ แล้วพาเราเลิกกลัวไปอย่าซักแค่แค่
อ่ะเพื่อมุสาออโต้อยู่เด้อ
เราตัวอย่าเว้ย
เออ
ขอที่เนาะ ปล่อยอย่าซักปล่อยอย่าซัก
ปวดอ้วนหมด โอ้โอ้ดูอยู่ไกลโต๊ะไว้ใจเย็น
เอาบาเลเอาบาเลน่าจะคาลิเนาะ
อืมแต่ละ นั่นสิค่ะนี่เดี๋ยวมันก่อนเรื่องแต่ยาเสไม่แต่จะกลับอะไรแต่เราดูอย่างเนาะ
ที่เนี่ย
โอ้ เดี๋ยวจะกว่าทีเลยนะ
อืม
บ่เลยกำลัง ปริปริใส่
เอา อืม
ไม่วิชิชละ
เฮ้ย
เออ
ไอ้เจ้
อืม
เรื่องเราที่อ่ะ
ดูตีเลย ดูเมื่อ ดูแต่
ประมาณสักแปดเก้าโมง
โอเคได้เลย
แปดโมง
นี่นี่นี่ มันให้เราดูบุตรเวทีมอมาเนี่ยนี่บัตเตอร์ว่ะ
แล้วก็ปกติเราก็มูไม่ทอดเจนะเราเว้ยเนเกเนว่าเกปกติเราก็มูไม่ทอดเจ
มินี่เนี่ยบัตเตอร์อย่างเงี้ย
อืม
ลูกป้าปุ่นเนี่ย
เฮตีอแพพอแก
อ่ะวันนี้ ที่ชาลอวันนี้เตียวลูที่บุกโล
เจอมั้งขอกว่า มันก็ เอาเกตเบลหมดแล้วไป let's go
Let's go Let's go นะครับ Let's go
กี่ละกี่ละเราเว้ยรับลึกก่อนเด้ที่ทางเลยคี see you.
See you.